สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ part แรกนะคะ เล่าเรื่องทองมองเรื่องหุ้นนะคะประจำสัปดาห์วันที่
มองเรื่องหุ้นค่ะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ถึง สี่ สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
ก็ผ่านพ้นไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดหุ้นจะมีความคึกคัก
คึกคักมากขึ้นนิดนึง
ค่ะ ก็ในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ก็มีการขยับตัวขึ้นของ เอ่อ เซ็ตขึ้นมานะคะ ก็ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ
ค่ะ
ก็ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยก็ขยับขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ ยืนระดับ หนึ่งพัน จุดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นขนาดใหญ่
อืม
ส่วนหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มพลังงานก็ ก็อาจจะ เอ่อ ส่งอานิสงส์ในเชิงบวกมายัง เอ่อ ดัชนีตลาดอยู่บ้างนะคะ
ใช่
แล้วก็ประเด็นในเรื่องของภายนอกเองเนี่ย
อืม
หลังจากการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ล่าสุดเนี่ยก็ เอ่อ คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายสำหรับการประชุมรอบนี้นะคะ
ค่ะ
ไว้ที่เดิมนะคะ อ่า แล้วก็อาจจะมีสัญญาณในเรื่องของการที่จะปรับลดงบดุลออกมาบ้างนะคะ
อืม
โดย เอ่อ ในส่วนของการตีความของตลาดเนี่ยก็มองว่าการที่บอกว่าอาจจะมีการปรับลดงบดุลเร็วๆนี้เนี่ยก็มองกันว่าเดือนกันยาเนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะเห็นในส่วนของการดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวนะคะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าตลาดก็ไม่ได้ตอบรับในเชิงลบเท่าไหร่นะคะ
อืม
ก็คือดอลลาร์สหรัฐเองที่อ่อนค่าลงมาจาก
อืม
เอ่อ ในส่วนของผลการประชุมเนี่ยก็ทำให้ในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าในเชิงเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เอ่อ ถ้ามาดูแล้วก็อาจจะทำให้แรงกดดันในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเงินทุนที่จะ เอ่อ ไหลออกอย่างรวดเร็วก็ไม่
ไหลออก
ไม่น่าจะเห็นนะคะ แต่ว่าการที่จะไหลกลับเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้องตามดูอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้ามาดูในส่วนของฝั่งฟิวเจอร์เองเนี่ยอาจจะดูมีภาพที่ค่อนข้างจะเห็นการกลับเข้ามาซื้อของนักลงทุนต่างชาติต่อเนื่องมานะคะในช่วงประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
โดยถ้าดูทั้งเดือนเนี่ยตัว Safety Index Future เนี่ยมียอดซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติสักประมาณ เอ่อ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะคะ
อืม คือในในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยอาจจะเห็นภาพชัดเจนกว่านะคะในแง่ของต่างชาติที่เข้ามาซื้อ แต่สำหรับตลาดหุ้นไทยเองจริงยังยังมองไม่เห็นแรงซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติเข้ามาอย่างมีนัยยะมากขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งเรามองว่าความไม่แน่นอนของปัจจัยภายนอกเนี่ยอาจจะทำให้ท่าทีของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังมีความระมัดระวังตัวในการขยับตัวอยู่บ้างนะคะสำหรับการรีบกระโจนกลับเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ
ค่ะ
คือมองว่าผลกระทบจากเรื่องของ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็การลดขนาดงบดุลเนี่ยคิดว่าทุกคน
ค่ะ
factor หรือว่า price in เข้าไปในราคาระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าออกมาทุกอย่างเป็นไปตามคาดเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลกระทบเยอะ แต่ว่าถ้ามี one action จริงๆ คือกรอบในการลดขนาดงบดุลจริงๆเนี่ยคิดว่าคงคงจะมีผลอยู่บ้างแต่ว่าณระหว่างนี้เนี่ยระหว่างที่ยังมาไม่ถึงวันที่จะ
อืมค่ะ
implement จริงๆ หรือวันที่จะเริ่มต้นจริงๆเนี่ยผลกระทบจากจากเรื่องของข่าวคราวความคืบหน้าเนี่ยอาจจะมีไม่มากเพราะทุกคนได้ price เข้าไปในราคาแล้วนะคะก็เลยเป็นผลทำให้ตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐตอนนี้เนี่ยอาจจะดูค่อนข้างอ่อนค่าสวนทางกับความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นจนถึงปลายปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในจนถึงช่วงปลายปีเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเฟดยังไม่ได้มีการพูดในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นจำนวนครั้งเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ในช่วงปลายปีนี้นะคะแล้วก็การลดขนาดงบดุลอาจจะมาอย่างที่คุณชุติการว่าว่ามาเร็วก็คือช่วงเดือนกันยายนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะมีผลกระทบแต่ว่าในระหว่างทางก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยความผันผวนของตลาดรวมไปถึงค่าเงินเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะ
กันยายนนะคะ
ในส่วนของตลาดหุ้นไทยเองจริงต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ในภาพที่เป็นตลาดที่ดูถูกมาก คือถ้ามองในเชิงพื้นฐานในแง่ของเอ่อตัว
ค่ะ
อี พี เอส ต่างๆแล้วเนี่ยเอ่อการปรับลดคาดการณ์ของของบริษัทจดทะเบียนผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยหลังจากที่ประกาศงบไตรมาสสองของตัวกลุ่มแบงก์เนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์อยู่บ้างนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้น sector ใหญ่อื่นๆที่จะกำลังทยอยประกาศอยู่ในช่วงนี้คือถ้ามันไม่ได้แย่มากหรือว่ามีเซอร์ไพรส์ไปในทาง
ประกาศออกมาค่ะ
positive บ้าง ตรงนั้นอาจจะช่วยประคองได้นะคะ คือ อี พี เอส ไม่ไม่ควรที่จะถูกปรับลดลงไปเยอะแต่ถ้าถูกปรับลดลงเนี่ยเหตุผลในการวิ่งเข้ามาไล่ราคาซื้อของนักลงทุนต่างชาติอาจจะดูน้อยลงประกอบกับเรามีประเด็นด้านอื่นให้น่าจับตามากขึ้น
อืม
อย่างเช่นเรื่องของทางด้านการเมือง
ค่ะ
ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย ก็อาจจะต้องกลับมาดู factor นี้หลังจากที่เราห่างหายร้างลาเวทีไปนานสำหรับประเด็นทางด้านการเมืองนะคะ
ค่ะ
ก็สงบสงบอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มกรุ่นๆขึ้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะมีอีเวนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือในเรื่องของคดีจำนำข้าวนั่นเองนะคะ ก็วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยซึ่งจะเป็นช่วงต้นสัปดาห์นี้พอดีนะคะ ก็จะมีการแถลงปิดคดีนะคะของอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ก็ คงจะต้องจับตามองการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองทั้งกลุ่มสนับสนุนกลุ่มคัดค้านนะคะ แล้วก็ ประเด็นต่างๆที่จะถูกหยิบยกขึ้นมานะคะ เป็นประเด็นของทางสังคมนะคะ ตรงนั้นก็คิดว่าคงจะคงจะต้องจับตามองให้มากขึ้นสำหรับ factor ของทางด้านการเมืองที่อาจจะดูกรุ่นๆขึ้น
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นไปในตลอดทั้งเดือน เพราะว่าวันที่หนึ่งสิงหาอดีตนายกเนี่ยจะจะแถลงปิดคดีโดยวาจา
อืม
แต่ศาลเนี่ยก็ยังมีเรื่องของ process หรือว่าขั้นตอนเนี่ยในในเรื่องของการ ขั้นตอนต่างๆที่จะปฏิบัติ ต่อต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่แถลงปิดคดีโดยวาจาแล้วก็จะมีแถลงเอ่อเรื่องของการปิดแถลงปิดในลักษณะของลายลักษณ์อักษร อันนี้เป็น
ค่ะ
option คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้วันภายในวันที่ สิบห้าสิงหา
อืม
แล้วก็วันเอ่อที่จะมาฟังคำตัดสินก็คือวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า ก็คือปลายเดือนเลย ยี่สิบห้า สิงหาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตลอดเดือนเนี่ยกิจกรรมทางด้านการเมืองอาจจะคึกคักขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องอยู่ที่เรื่องของประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาขึ้นอยู่กับเอ่อ เรื่องของการรับมือ
ค่ะทางภาครัฐ <laughs> อะไรเนี่ย
ของทางภาครัฐว่ารับมือได้ ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยเข้ามารบกวน คือตอนนี้เนี่ยเรายังให้น้ำหนักไปในทางว่ารัฐบาลน่าจะควบคุมได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของการเมืองเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความ cautious หรือระมัดระวังกันอยู่สักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น upside ของตลาดเนี่ยจริงๆเราไม่ได้มองว่าเยอะ เพราะว่าประเด็นที่มันมีความไม่แน่นอนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นในเชิงพื้นฐานเองยังไม่ได้ถูกปรับให้ฟื้นตัวขึ้นมาก
ค่ะ
ถึงแม้ว่าคาดการณ์ทางด้านเศรษฐกิจอะไรบอกว่าเราจะเราจะดูดีขึ้น ถ้า
ค่ะ
ตัวเศรษฐกิจโลกการส่งออกมันดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในแง่ของ อี พี เอส ของตลาดเนี่ยค่อนข้างจะทรงๆตัวอิงไปในทางลดลงด้วยเล็กน้อย เพราะฉะนั้นก็เลยมอง catalyst ตรงนี้ค่อนข้างที่จะดูอ่อนกำลังสักนิดนึงเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตลาดจะดูมี
อืมค่ะ
sentiment ที่อาจจะดูดีดีขึ้นบ้างในช่วง
ดี อ่าค่ะ
ปลายปลาย week ที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงขึ้นไปเนี่ยเรายังมองว่า
ไปวีคแล้วค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยน่าจะ
อืม
อิ่มๆเต็มๆ ตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะของนักลงทุนที่ทยอย
ค่ะ
take profit บ้างบางส่วน เพื่อป้องกันความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าไม่ได้ถึงกับมองว่าเลวร้ายจนต้องเทขายหมดลดพอร์ตปิดพอร์ตกันไปเลย อันนั้นไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง trading ได้บนความระมัดระวัง downside เนี่ยมองที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะก็ยังคงใช้กลยุทธ์คล้ายๆเดิม
ค่ะ
คือลงมาเนี่ยก็ขึ้นขายลงซื้อไปก่อน แล้วก็ใช้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เป็นจุด cut loss แต่ว่าถามว่ามีอะไรเด่นน่าสนใจเนี่ยในการเล่นบ้าง
ค่ะ
ถ้าสำหรับตลาดหุ้นนะคะ มองว่าถ้าคนยังมีความกังวลจากปัจจัยที่มีความไม่แน่นอนอยู่เนี่ยในเรื่องของ ประเด็นที่หุ้นที่ดูปลอดภัยนิดนึง
ค่ะ
defensive หรือว่า
สี่
dividend สูงๆเนี่ยในรอบนี้เนี่ยกำลังประกาศงบไตรมาสสองก็จะมี
เวนอ่าค่ะ
dividend กลางปีอ่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีหุ้นบางกลุ่มบางตัวที่จะถูกเลือกขึ้นมาถ้ายิ่งภาพมันขมุกขมัวเกิดมีความไม่มั่นใจมากหุ้นกลุ่มพวกนี้อาจจะได้รับความสนใจนะคะซึ่งใน
เรียนกลาง ค่ะ อืม ค่ะ
weekly ของเราเราก็มีลองทำกรองมาให้ดูนะคะว่าหุ้นที่มีจ่ายคาดการณ์ว่าจะมีการจ่าย interim dividend เนี่ย
ค่ะ
ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีในแง่ในแง่นี้คือ unannualized นะคะ คือจ่ายครึ่งปีเนี่ยให้ยิวประมาณสัก สอง ปลายๆถึง สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือค่อนข้างจะ สาม หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยสำหรับครึ่งปีเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะคะ
อืม
ก็มีหลายตัวนะคะ อย่างเช่น Land House นะคะ เราคาดว่าน่าจะจ่ายสัก สามสิบห้า สตางค์นะคะ เค เค พี นะคะ ประมาณสัก สามสิบ สตางค์ แล้วก็ ที ที ดับเบิลยู นะคะ ประมาณ สอง บาท แล้วก็ในส่วนของ เอส พี ซี จี นะคะ ประมาณ สี่สิบ สตางค์
ค่ะก็ก็ตรงนี้น่าจะอาจจะเข้ามาช่วยจำกัดในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
downside อยู่บ้างใช่ไหมคะ
downside ของตลาดใช่ค่ะ
ก็มองในส่วนของตัว Safety Index Future เหมือนกันนะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู สิบเจ็ด เนี่ย ก็มองว่าน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ เก้าเก้าห้า นะคะถึง
อืม
หนึ่งพันสิบ จุด
ในที่สุดก็หลุดก็ทะลุ
นะคะ
เก้าเก้าเก้าที่เรามองไว้
ทะลุเก้าเก้าเก้านะคะ จากหลายสัปดาห์ที่เราให้กรอบไว้นะคะ
ที่ หลายสัปดาห์ที่เราพูด ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับอย่างที่บอกว่าอาจจะดูอาจจะมีดูมีแรงหนุนมากกว่าในฝั่งของหุ้นเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเข้าซื้อมาตลอดช่วง
อืม ค่ะ
สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ดูแล้วอาจจะดูบวกกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ
อืม
แต่เราก็ยังไม่ได้มองว่า เอ่อจะไปได้ไกลมากนะคะตรงนี้ก็ยังคงต้องจับตาในส่วนของหลายๆประเด็น
อืม
ซึ่ง เอ่อตามที่คุณธีรดากล่าวในเรื่องของการเมืองก็เป็นปัจจัยอะไรที่ เอ่อในส่วนของปัจจัยภายในที่อาจจะเข้ามารบกวนนะคะซึ่งข้างนอกเองในเรื่องการเมืองในฝั่งสหรัฐจริงๆมันก็ยังเป็นปัจจัยที่คอยรบกวน
ค่ะ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ ทั้ง ทั้งในส่วนของตลาดหุ้นเองรวมถึงค่าเงินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลกระทบมา มายังในส่วนของราคา commodity อย่างตัวทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ
อืมใช่
ถึงแม้ว่าล่าสุดเองเนี่ยประเด็นที่น่าจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลง เอ่อ เทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกอย่างรุนแรงต่อเนื่องนะคะ ก็คือเรื่องของผลการประชุมเฟด แล้วก็
อืม
ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยมีจังหวะที่ดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
หลังจากพักตัวลงไปแถวระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออนซ์นะคะ ก็ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญต่อออนซ์ ก็ทำให้ เอ่อ ในระยะสั้นเนี่ยแนวโน้มก็ดูราคาทองคำเนี่ยมีทิศทางที่ค่อนข้างจะอิงในทางขึ้นอยู่นะคะ ในช่วงนี้ก็สิ่งที่อาจจะต้องตามดูกันต่อในเรื่องของการเมืองในฝั่งสหรัฐที่อาจจะเอ่อต้องตามดูเรื่องของการสอบสวนคดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของรัสเซียกับ
อืม
เอ่อในเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐในรอบที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องของตัวเลข เอ่อแรงงาน แล้วก็ตัวเลขในภาคการผลิตนะคะ คาดการณ์อาจจะ เอ่อเห็นตัวเลขอ่อนแอลงจากเดือนก่อนหน้านิดหน่อยนะคะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคงต้องดูว่าจะส่งผลกระทบ เอ่อในเชิงลบต่อดอลลาร์มากน้อยแค่ไหนนะคะก็ทำให้มองในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยตรงนี้ มองโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นมากกว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ เอ่อตอนนี้กลับมายืน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยก็ลุ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อในส่วนของแนวรับเนี่ยให้ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็อาจจะยังมีความผันผวนนะคะใน
อืม
ในกรอบของการปรับขึ้น เพราะว่าก็ขึ้นมาในช่วงของ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนนะคะ ก็เรียกได้ว่าขึ้นมาทุกวันนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยอาจจะมีจังหวะสลับพักลงมาบ้าง แต่ว่า เอ่อ แนวโน้มก็คือถือว่าดีขึ้นอยู่ในกรอบทางขึ้นนะคะ แต่ที่ต้องจับตาดูก็คือเรื่องของค่าเงินบาท ซึ่งแข็งค่าในเชิงเปรียบเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่ารุนแรงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ทำให้จะมีผลกระทบต่อตัวราคา Gold Future อยู่บ้างเหมือนกันนะคะ ในส่วนของการปรับขึ้นอาจจะมีแรงกดดันส่วนหนึ่งจากค่าเงินบาทอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าราคาทองคำสปอตยังสามารถแกว่งตัวในทิศทางขาขึ้นได้เนี่ย เราก็ยังให้น้ำหนักตรงนั้นนะคะ
อืม
ก็สามารถเก็งกำไรในฝั่งรองได้ เรายังมองว่าสัปดาห์นี้น่าจะยังมีความได้เปรียบ
ค่ะ
นะคะ
ก็ถือว่าเป็นเอาลุกระยะสั้นๆนะคะทองคำก็ต้องบอกว่ามันก็ มีหลาย factor เข้ามากระทบนะคะ
ค่ะ
ค่าเงินเนี่ยเป็นอะไรที่เด่นมากสุดอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
แต่ก็น่าระวังนะคะในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานในเชิงอื่นๆด้วย อย่างเช่นที่บอกว่ามีแรงขายจากตัวกองทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะมองต้องยาวขึ้น แต่ถ้าเทรดในระยะสั้นตรงนี้อาจจะแนวโน้มทางขึ้นอาจจะมีความได้เปรียบมากกว่า
ใช่ค่ะ
trading ไปก่อนในระยะสั้นนะคะสำหรับทองคำนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะต่อออนซ์นะคะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยในที่สุดก็ทะลุ หนึ่งพันนะคะก็
อันค่ะ
เก้าเก้าห้า นะคะเป็นแนวรับแล้วก็ หนึ่งพันสิบ นะคะจุดนะคะเป็นแนวต้านนะคะ ก็ถือว่ากรอบไม่กว้างเท่าไหร่นะคะก็ยังคงเน้นลักษณะของการ
ค่ะ
trading สำหรับ Set Index ของเรานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าอยู่ในกรอบแคบทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสนะคะสำหรับเรื่องของการขึ้นขายลงซื้อเป็นกลยุทธ์ในระยะสั้น แล้วก็อาจจะหันกลับมาเน้นหุ้นที่มี defensive หน่อยหรือว่าจ่ายปันผลระหว่างกาลในเกณฑ์ดีนะคะ
ค่ะ
อันนั้นดูปลอดภัยมากกว่าในขณะที่เราก็ต้องจับตาประเด็นทางด้านการเมืองทั้งข้างนอกนะคะโดนัลด์ทรัมป์เองของเรานะคะ อดีตนายกนะคะยิ่งลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ก็ควบคู่สูสีกันไปนะคะสำหรับการเมืองของสองประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Weekly Technical View นะคะ ประจำสัปดาห์ของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคมนะคะ ก็เป็นช่วงต่อระหว่างเดือนใหม่นะคะ ซึ่งเราก็มีมุมมองจริงๆแล้วยังไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่จากก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่ากรอบการแกว่งตัวของ Set Index ในกราฟรายสัปดาห์เราจะเห็นว่ายังคงเคลื่อนที่ออกด้านข้างได้นะคะ สามารถมองเป็น Sideway Up ได้ด้วยซ้ำเลยนะคะ ภายใต้การรองรับหรือว่าทำหน้าที่เป็นแนวรับของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า สัปดาห์นะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยนะคะ ยังให้ทิศทางที่แสดงความเป็น bullish อย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ในส่วนของตัว Modified Stochastic ดูแล้วยังมี upside ให้ขึ้นไปอีกนะคะ ก็มองว่าตราบที่ยังยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า สัปดาห์นี้ต่อไป เราก็ยังมองว่ามุมมองทางบวกคงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ทดสอบแนวต้านประมาณสัก หนึ่งห้าเก้าห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดได้นะคะ แล้วก็ภาพรวมที่เริ่มดีขึ้นเนี่ย ยกแนวรับขึ้นมานะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสักแถวๆ เอ่อ หนึ่งห้าเจ็ดห้า จุดนะคะ ประมาณบริเวณนี้ก็คือแถวๆใกล้ๆกับตัวเส้น อี เอ็ม เอ สิบ สัปดาห์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคิดว่าระหว่างสัปดาห์ถ้าหากว่ามีการปรับตัวลงมาก็น่าจะถือเป็นจังหวะรับนะคะ ก็ค่อนข้างมองว่ามีโอกาสขึ้นต่อไปมากกว่าค่ะ มาดูตลาดต่างประเทศกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวดาวโจนส์ค่ะ เราจะเห็นว่าดาวก็ยังขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่หวาดหวั่นกับภาวะ Overbought เช่นเดิมนะคะ เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะยังอยู่ต่ำกว่า Signal Line แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่ายังอยู่ห่างจาก Zero Line พอสมควรนะคะ แล้วก็ยังแสดงถึงความที่น่าจะมีโอกาสขยับขึ้นไปได้อีกนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เนี่ยโมเมนตัมจะตกไปสักหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังลอยตัวอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สิบ สัปดาห์โดยตลอด เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะขึ้นต่อได้ตามลักษณะของแนวโน้มนะคะ มองดูแนวต้านที่ตัวเลขกลมๆไว้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เป็นจุดที่น่าจะก่อให้เกิดการปรับตัวหรือพักตัวได้ก็คือประมาณ สองหมื่นสองพัน จุดนะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยก็เบาๆนะคะ ใช้ที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบ สัปดาห์ ตีซะประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ น่าจะสามารถพยุงให้ดาวเนี่ยเคลื่อนตัวทางบวกต่อไปได้ค่ะ ตลาดต่อไปนะคะ กลับมาที่เอเชียบ้างก็คือฮั่งเซ็งนะคะ เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ขึ้นอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเลยนะคะ ตัวนี้สัญญาณดีทั้งในส่วนของตัว Stochastic แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ อาร์ เอส ไอ ให้สัญญาณสอดคล้องกันนะคะ ก็คืออิงไปในทางขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองตามแนวโน้มนะคะ ว่าน่าจะเป็นขึ้นต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าจะตี trend line ลองดูก็ได้นะคะ จะเห็นว่ากรอบแนวโน้มเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเดินหน้าขึ้นต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเห็นว่าก็ช่วงนี้เนี่ยนะคะอาจจะใกล้ตัวเส้น trend line ที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเรตติ้งน่าจะ speed น่าจะต่ำลงลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากตอนแรกที่คิดว่าน่าจะไปได้ถึง สองหมื่นแปดพัน ถ้วนๆเนี่ยอาจจะมีชะลอตัวก่อนหน้านั้นบ้างนะคะ ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะคะ น่าจะก่อให้เกิดการพักตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นการลงรุนแรงนะคะ น่าจะเป็นการลงแบบปรับฐานตามปกตินะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยนะคะตัว อี เอ็ม เอ ห้า สัปดาห์ทำหน้าที่เป็นแนวรับได้ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย จุดนะคะ ถ้าลงมาก็น่าจะถือเป็นโอกาสรับเพื่อรอการฟื้นตัวต่อไปได้ค่ะ ตลาดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นค่าเงินค่ะค่าเงินบาทก็จะเห็นว่าแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าทั้ง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี่แท่งเทียนเป็น bearish นะคะ แท่งสีแดงๆเลยนะคะ ดูแล้วเนี่ยสัญญาณจากเครื่องมือก็ยังอิงไปในทิศทางที่ลงต่อนะคะ ตัวกราฟ week เนี่ยนะคะ พยายามหาแนวรับแล้วก็น่าจะมีโอกาสนะคะ ประมาณ high แถวๆนี้นะคะ ช่วงนี้ประมาณ สามสิบ สามสิบสามจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็จะดูภาพใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยเป็นกราฟมันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแนวรับใหญ่รองรับอยู่นะคะ ก็คือแถวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เดือนเลยทีเดียวนะคะ ก็ตีสักประมาณ สามสิบสามจุด จุดจุดสองนะคะ สามสิบสามจุดสอง หรือ สามสิบสามจุดหนึ่งห้า ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นแนวรับตรงนี้ได้อาจจะมี rebound แต่ก็ไม่ได้มองว่าเป็นการฟื้นตัวไกลนะคะ น่าจะเป็นการฟื้นตัวสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะคะ น่าจะใช้ตัวแนวต้านจากตัวกราฟรายสัปดาห์นะคะ ที่เส้น อี เอ็ม เอ เอ่อ กราฟรายวันค่ะ ที่เส้น อี เอ็ม เอ สิบ วันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดห้า นะคะ แล้วก็ถ้าผ่านได้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ สามสิบสามจุดเจ็ด นะคะ ก็คือมองว่ามีโอกาส rebound เบาๆนะคะ แต่ว่าก็ใช้แต่ละกราฟแต่ละ time frame เนี่ยประกอบกันไปนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ตัว Weekly Technical View นะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ